สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ วิเคราะห์จับโป๊ะแม่แตงโม มดดำจับโป๊ะแม่แตงโมนิดา งานนี้มีพิรุธมาเต็ม ลั่นถ้ารู้คลิปอะไรต้องตกใจ เรียกว่านาทีนี้คงไม่มีใครไม่พูดถึงเรื่องราววุ่นๆในคดีแตงโม หลังมีมือปริศนาปล่อยรูปในโทรศัพท์แบบรัวๆ ทั้งยังมีการข่มขู่คนอยู่บนเรือให้พูดความจริง ล่าสุดมดดำคชาภากล่าวในรายการแฉ พร้อมโชว์ข้อความที่คนมักทักมาเป็นรูปเหมือนบังแจ็ค ทักมาในวงการบันเทิง ทั้งตัวเองหรือแจ็คแฟนฉัน โดนทักเข้ามาเช่นกัน เป็นคนเดียวกับที่ทักไปหาวันอยู่บำรุง โดยแจ็คบอกว่าเขาส่งข้อความมาว่าผมมีเรื่องด่วน เขาโทรมา ผมไม่ add friend เขาเลยโทรไม่ติด รูปโปรไฟล์มอเตอร์ไซค์ที่ใช้รูปเดียวกัน ทั้งนี้มดดำบอกว่าทุกคนได้หมดไลน์หลุดไปได้ยังไง แอดไลน์ทุกคนที่อยู่ในมือถือแตงโม เชื่อว่าต้องได้มือถือของแตงโมไป เรื่องโหลดแอปพรีโหมดฉันตัดทิ้ง ฉันคิดว่าโทรศัพท์อยู่ที่เขาเลย มดดำกล่าวว่าย้อนเล่านิทานหนึ่งอยู่ดีๆนายอัจฉริยะจะมาช่วยคดีแตงโม สักพักมีข่าว แม่จะปลดทนายเดชา ทนายเดชาบอกไม่ปลดไม่เป็นเรื่องจริง แตกแล้ว 1-2 อยู่ดีๆ แม่บอกแตงโมเล่นโทรศัพท์เอง เป็นไปได้ยังไง และ 3 แม่บอกโทรศัพท์อยู่ที่แม่ตอนแรก มีข่าวแม่คุยบังแจ็คทุกวัน แม่ส่งโทรศัพท์ให้บังแจ็คหรือเปล่า วันนี้หนุ่มกรรชัยเล่าเรื่องกระติกไปโหนกระแส ให้สัมภาษณ์นักข่าว 3 ช่องไลน์แตงโมโทรเข้าพอกดรับ สิ่งที่ส่งมาคือรูปส่วนตัวแตงโม เป็นคลิปเผยแพร่ไม่ได้ หลุดคือหลุดจาก 3 ที่นี่ ฉันเห็นฉันรู้เป็นคลิปอะไร ก่อนหน้านี้เขาทักไลน์กับคนที่แตงโมเคยคุยด้วย ปกติก็คุยกันเรื่อยๆเรื่องงาน อยู่ดีๆก็ทักเข้ามา พี่ผมมีข่าวด่วน ฉันไม่กล้าคุย ฉันเลยบล็อก สรุปเป็นไลน์บังแจ็ค รูปบังแจ็ค เขาแอดทุกคนที่คุยกับแตงโม โทรศัพท์อยู่ที่เขาหรือเปล่า ทำไมแม่ไม่ไปแจ้งความ แม่บอกอยากจะส่งแตงโม ในวันที่ 24 พฤษภาคมก่อน ไม่ต้องกลัว ก้องปิยะ เอ ศุภชัย อ้ำพัชราภา เขาจัดงานให้อยู่ แม่แต่งตัวสบายๆไปพอ แต่แม่ต้องไปแจ้งความ กรรชัยพูดถูก แต่แม่ยืนยันไม่แจ้งความ แจ้งไม่ได้ แจ้งแล้ว เดี๋ยวโป๊ะ มดดำหันไปบอกดีเจดาด้าว่า ขนาดแกมีลูกมีสามี บางทีคำพูดเรายังมีอุ๊ยหล่อแอลผู้ชาย เราจะมั่นใจได้ยังไงไลน์ทั้งหมดจะคุยกันแต่เรื่องทำบุญ ถ้าแกรู้คลิปที่กระติกได้รับคืออะไร แล้วแกจะช็อก ถ้าเอามาโพสต์เห็นคลิปแล้วใช่ไหม แล้วยังขู่ว่าระวังทั้งแตงโมกระติกจะไม่ให้มีที่ยืน แตงโมตายไปแล้ว มันไม่มีที่ยืนอยู่แล้ว ตายไปแล้วภาพออกมาเยอะขนาดนี้ แม่ไม่กลัวเหรอ แม่ต้องกลัว ถ้ารูปลูกหลุด แชทหลุดอะไรก็ตาม ตอนนี้อยู่กับเขาหมดแล้ว เงินในบัญชีโมเหลือเยอะๆ เขาก็เบิกไปได้หมดนะแม่ แต่ส่วนใหญ่โมชอบรับเงินสด รูปทั้งหมดแม่บอกไม่ได้ตื่นเต้น แม่ต้องตื่นเต้น ภาพที่เขาโทรหากระติก แม่บอกกระติกโพสต์ แต่มือถือตำรวจคืนให้แม่นะ กระติกจะเข้าไปเอาได้ยังไง ส่วนที่บอกว่ากระติกเอารูปไปลงเพื่อทำร้ายตัวเองทำไม อันนี้ถูก แม่บอกว่าเชื่อคดีนี้เป็นฆาตกรรม ตลอดที่ฉันดูข่าว แม่บอกว่าพอใจการทำงานของตำรวจ วันนี้แม่บอกเริ่มเชื่อว่าฆาตกรรม แม่บอกได้ข้อมูลว่าก่อนนั้น 3 เดือนแตงโมทะเลาะกับกระติก มดดำหันไปถามทีมงาน วันนั้นแตงโมมารายการกระติกก็มานะ 21 มกราคม ยังมาด้วยกันเลยแม่ ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก T-News ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ